กว่าทรายนับล้านล้านเม็ดจะถูกรังสรรค์เป็นประติมากรรมสัตว์ทะเลนานาชนิด ที่เรียกเสียงหัวเราะจากเด็กตัวน้อยเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย สาธุและเพื่อนนักศึกษาต้องใช้เวลาเกือบสามวันในการสร้างสรรค์ผลงาน เนื่องจากทรายมีความร่วนซุยมาก ทำให้การปั้นเป็นเรื่องยาก
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าทรายที่จะนำมาใช้ในการปั้นนะคะ จะหนาจากลงดินไปสักประมาณเพียงหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะมีความละเอียดแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าลึกกว่านั้นนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นทรายหยาบค่ะ แล้วก็มีก้อนกรวดแบบที่เห็นนะคะทำให้ทรายไม่สามารถจับตัวแล้วก็ปั้นเป็นรูปได้แบบที่เห็นนั่นเองค่ะ
พวกเขาบอกว่าปกติทรายที่นำมาปั้นส่วนใหญ่เป็นทรายจากแม่น้ำที่มีโคลนผสมอยู่ทำให้จับตัวง่าย แต่สำหรับทรายทะเลเป็นทรายบริสุทธิ์จึงไม่ค่อยอยู่ตัวต้องพรมน้ำตลอดเวลา
แก้ก็คือ <laughs> ตัวน้ำนะครับ คือตัวน้ำจะเป็นตัวสำคัญที่จะเป็นตัวประสานทรายให้ให้อยู่คงรูปตามที่เราต้องการนะครับ
รูปร่างของประติมากรรมถูกออกแบบให้ดูเรียบง่าย สามารถทำตามได้ ในกิจกรรมปั้นทรายใต้แสงจันทร์ ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ชายหาดบ้านกรูด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายนนี้ จิมมี่ลีจึงเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ไม่พลาดจะพาลูกน้อยมาเข้าร่วมกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
คนเยอะอยู่แล้วสงกรานต์นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าดูน่าเที่ยวขึ้นมาอีก
ประติมากรรมทรายจึงไม่ใช่เพียงงานศิลปะที่ตั้งอยู่บนชายหาดเท่านั้น หากแต่ยังเป็นสื่อกลางความรัก สร้างความอบอุ่นของครอบครัวในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ด้วย กษกรประดับมุกถ่ายภาพ ทิพย์สุดาชาลี ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน